ทั้งคู่เลยบรรยากาศวันนั้นหน่อยค่ะ
ครับผม
อี พี แรกที่ดูกับแฟนคลับเป็นไงบ้าง
โอ้ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับ
พูดไง
พอได้ดูว่าอ่าการตัดต่อหรือว่าการ process ในการทำงานเป็นยังไง หรือว่าผลออกมาเป็นยังไงก็หายเหนื่อย
อ่า
เออ
เออแล้วก็ดีใจที่น้องๆทุกๆคนแล้วก็พี่ๆทุกๆคนแบบว่า ที่ผ่านมาเราเหนื่อยกันมาตลอดอย่างเงี้ยแล้วก็เราเห็นผลงานในวันนั้นรู้สึกว่าหายเหนื่อยจริงๆแล้วก็ชื่นใจมากที่ทุกคนมาร่วมกันดู อี พี แรกครับ
จริงครับพอพอเห็น
พี่ เออ
feedback แล้วแบบ มันดีใจมากทุกคนแบบว่า มันเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างว่าสิ่งที่เราทำมันมีมันมีคุณค่าและมันมีความหมายกับคนหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมดีใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของการเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกเลยดีใจกับทุกคนเลยดีใจกับน้องๆดีใจกับเพื่อนที่ได้เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยที่สำคัญก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับรวมถึงคนเบื้องหลังที่ทำงานให้เราในครั้งนี้ครับขอบคุณมากจริงๆโคตรดีใจเลยจริง
เต็มเต็มคือเราสองคนคงจะได้ดู อี พี แรกวันนั้นเหมือนกัน
ใช
เห็นผลงานตัวเองแล้วเป็นไง
ใช่วัน่นั้นผม ร้องไห้เลย
<laughs>
<laughs> ผมนั่งดูข้างหลังผมก็ร้องไห้เลยนั่งร้องไห้เลยมัน
คนนี้ร้องไห้ก่อนเลยใช่ครับ
มันมันดีกว่ามันดีไว้เกินคาดมากๆที่คิดไว้เกินคาดมากๆอะไรเงี้ย
มันดีกว่าที่คิดอย่างเงี้ยเหรอ ใช
แส่งเอยภาพเอยมันเออมันดีอ่ะ
มากเลย
นะหายเหนื่อยไหมลูก
เป็นไงครับ
หายเหนื่อยแล้วก็ตอน
ในการทำงาน
หายเหนื่อยครับ
คือตอนถ่ายมันมันวิ่งวุ่นมากแล้วมันไม่ได้ดูมอนิเตอร์นะพี่เอิร์ธคือเราถ่ายแล้วก็เปลี่ยนฉากถ่ายแล้วก็เปลี่ยนฉากอะไรเงี้ยคนเนี้ยวิ่งวุ่นแบบ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนทั้งวันของจริงคนเนี้ย
ทั้งวันเนาะ ใช่ครับ
เห็นเห็น เอ็น ซี ฉากนั้นแล้วเป็นไง
เอส ซี เหรอ
เฉยๆฮะ
เออทำไมทำไมทำไมถึงเฉย
ผมผมเล่นเยอะกว่านี้
พอมา <laughs> พอมานั่งดูแล้วเขินไปจริงตอนตอนนั้นที่ดู
แต่ว่าเขินเขินแต่ว่าเออพอเขาตัดออกมาจำนวนเท่านั้นนะพี่เอิร์ธมันกำลังกลมกล่อมพอดีอะไรเงี้ยเออแล้ว
ๆใช่มันกำลังพอดีครับ
เออรู้สึกว่ามันมีความพอดีมันแบบกำลังพอดีอ่ะใช่ไม่ไม่มากเกินไปไง
เออ
ไม่น้อยเกินไป
ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปรู้สึกว่าเออโอเคโอเคโอเค
เออ
ทุกคนลุ้นว่าปมชีวิตของเราต่อไปที่จะเข้ามาเนี่ยจะหนักหน่วงอะไรขนาดไหนสำหรับ
ผมลุ้นมากนะว่าตัดออกมาจะเป็นยังไงแล้วแบบจะจะแค่ไหนอะไรเงี้ยเออพอดูแล้วก็แบบ
อ่า อ่า มันมันหลายคนลุ้นนะว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงกับ
ดีใจครับ
อี พี ต่อไปที่จะที่จะจะได้ติดตามกัน
อะไรนะ
อะไร
กับ อีพี
ลุ้นลุ้น
ต่อลุ้นกับ
อีพี
อี
อ๋อลุ้น
ต่อไป
พีต่อไป
ลุ้นลุ้นกับอี พี ถัดไป
เออแย้มแย้มหน่อยแย้มแย้มหน่อย
เออเออ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วตอนนี้อ่า on air เป็นที่สองแล้วครับ
สอง
อี พี สามน่าจะมีอะไรที่น่าที่น่าติดตามมากขึ้น ความเอ่อพัฒนาของตัวละคร พัฒนาของบท พัฒนาของเนื้อเรื่อง น่าจะมีความน่าสนใจมากขึ้น เข้มข้นมากขึ้นต้องรอติดตามครับ อี พี สามใน Disney Plus Hotstar ครับ
มันก็จะคลายปมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยปมปมหลัง background ของตัวละครแต่ละตัวแล้วก็ความซับซ้อน conflict ของเรื่องมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยอ่า
เดี๋ยวอาจจะมีตัวละครที่ไม่เคยได้กล่าวถึงใช่อาจจะมาก็ได้
ไม่เคยคิดว่าจะมาก็มาอะไรเงี้ย หลายๆตัวใช่ฮะ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึงไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาไปพักผ่อนเป็นไงบ้าง
อ๋อ
happy ฮะ
ทริปญี่ปุ่นเป็นไงบ้างเอาเล่าทริปญี่ปุ่นหน่อย
อ่ะพี่เอิร์ธที่ญี่ปุ่นเป็นยังไง
ได้ข่าวว่าคุณเสียหายไปหลายแสน
<laughs> เอาเมาส์กันเองแล้ว
คุณก็หลายแสนเหมือนกันคุณเสียเยอะกว่าผม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณน้อยเออเดี๋ยวผมน้อยกว่า
เออ
พอๆกันพอๆกันแล้วเบเบ
อ๋อโอเค อ๋อ
เออก็คือเสียหายเยอะแหละแต่ว่านั่นนะ
เบเบคืออะไร
เบเบแปลว่าอะไรโอเค
<laughs> เท่าเท่า กันเหรออ๋อ
equal equal เออ ก็จริงๆแล้วมันเออมันเหมือนเป็นการพักผ่อนหลังจากที่เราทำงานมาแบบช่วงสองสามปีหลังเนี้ยเราเราทำงานกันหนักมากแล้วก็พอมีโอกาสได้พักเราก็เลย ขอโอกาสอีกละกันเอาเลยละกัน
เอาเลยแต่แต่กว่าจะได้นะ
ต้องเคลียร์คิวนานไงเพราะว่าเราก็มีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่พอได้ไปพักผ่อนก็รู้สึกว่าพร้อมกลับมาสู้งานครับผมก็ช่วงนี้ก็รับงานนะฮะ
<laughs> ครับผม อืม สู้งานเพราะว่า
<laughs> จ่ายเยอะ
เสียหายนักศึกษาอะไร
อะไรนะฮะ
เสียหายนักศึกษาอะไร
ก็ช็อปอ่าเสื้อผ้า
ช้อปปิ้งอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ
ของใช้กระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
น้ำหนักเกินไหมครับตอนนี้
ไม่เกินนะไม่เกินเฮ้ย
เพราะว่าฝากคนกลับแล้ว
ผมไม่ ไม่ฝาก ฝากไปนิดนึงไงเออก็เลยยังเหลือ
จริงๆเราซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษบ้างอะช่วงที่แบบว่าเออถือโอกาสไปเที่ยวแล้วซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษบ้าง
ๆของผมอุ้ยผมซื้อของขวัญให้ตัวเองเยอะเหมือนกันนะรอบเนี้ย ก็ได้มาทั้งชุดเลยตั้งแต่หัวจดเท้าเลยอะเออ
เหมือนกันนะครับ ก็มีต่างๆนานามี accessory แล้วก็มีเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ที่
อ่า
อ่า
จำเป็นต้องใช้
เอ
จำเป็นต้องใช้ใช่เอาไปเอาไปออกงาน
เสื้อเท่าไหร่นะเสื้อเท่าไหร่นะเสื้อเท่าไหร่
เราแว่นเท่าไหร่อ่ะเสื้อเท่าไหร่
แว่นไม่เท่าไหร่แต่เสื้อเท่าไหร่นะ
เอ่อไม่เยอะหรอก
เออ เอาประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
เรามันเป็นคอลเลคชันสุดท้ายอะไรอย่างงี้ก็ต้องซื้อเก็บไว้
อ่าประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
มีมีช่วยกันเลือกให้กันบ้างไหมบอกเอ้ยคุณน่ะเหมาะกับอันนี้คุณน่ะเหมาะกับอันนี้
มี เพราะว่า
มีมีมี
ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
อ่า
ไปกินข้าวช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยตลอด
ช็อปด้วยกัน หลังๆเริ่มคิดว่าไม่อยากช็อปด้วยกันแล้ว
<laughs> เพราะว่าอะไรเสียหาย
เพราะว่าพากันซื้อไงเออ
เออ
แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกซื้อมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออเหมาะสมกับกับเราแล้วก็
เอาไปใช้งานได้ใช่ครับ
ใช่เอาไปใช้งานต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะมาเข้าอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เออเห็นว่าอ่า fan meet ที่ไทเปเลื่อนเออ
เผื่อ
ครับ
ยังไงแฟนๆแบบเออ ไม่ได้หรอไม่ได้คุยหรอ
งาน fan meeting
สักนิดนึงก็ไม่ได้หรอ
อ่ะอันนี้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ อ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไร
โอเคงั้นก็ฝากเลยค่ะพระจันทร์มันไก่ให้ติดตามกันต่อไป
ฝากฝากโอเคฝากไว้แต่มันไก่
ครับผมก็เอิร์ทมิกซ์นะฮะฝาก MOONLIGHT CHICKEN พระจันทร์มันไก่ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของเหวินกับลุงจินจะเป็นยังไงต่อ
อืม
หรือว่าความสัมพันธ์ของระหว่างลีหมิงกับฮาร์ทจะเป็นยังไงต่อต้องรอติดตามครับผมบน mini plus Hotstar ครับ
ใช่ครับผมก็ on air ทุกวันเอ่อ on ตอนใหม่ทุกวันพุธแล้วก็พฤหัสนะครับเวลาหกโมงเย็นครับผมก็ฝากไว้ด้วยจริงๆนะเพราะซีรีส์เรื่องนี้เป็นผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกมิติอีกมิติหนึ่งของความรักในรูปแบบใหม่แล้วก็เป็นซีรีส์แบบใหม่แบบแนวใหม่ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ของเราเลยก็จะเป็นโรแมนติกดราม่า
ฉันจำไม่ได้
ผมรู้สึกว่ามันมีความใหม่มากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามลองดูเพราะว่าไม่เหมือนกับซีรีส์เรื่องอื่นที่ผ่านมาของพวกเราเลยครับ
แต่ถ้าอย่าลืมก่อนดูนะครับผมอย่าลืมใช้ product ของ L'Oreal ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
อ่า
วันนี้อุตส่าห์มาร่วมร้านเขา
ไม่จะเป็น product ผมแชมพู conditioner ฮะแล้วก็ night cream
night cream รวมถึงเซรั่มไฮยาด้วยครับผม
ครับผม
ในฐานะเป็น Friend of L'Oreal Paris นะครั่
ใช
บก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ขายของเก่ง
ขอบคุณ